โดนขุดภาพในอดีตอีกครั้ง ประวัติ ทิม พิธา เตรียมขึ้นนั่งเก้าอี้นายกคนที่ สามสิบ ของไทย ทิมมีชื่อจริงว่าพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นลูกชายคนโตของนางลิลดา ลิ้มเจริญรัตน์ และนายพงษ์ศักดิ์ ลิ้มเจริญรัตน์ ผู้ทำหน้าที่เป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยทิมมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของผดุง ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และตามใจ ขำภโต อดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทย ทิม พิธาปลด หนึ่งร้อย ล้าน พลิกธุรกิจครอบครัวสู่ระดับโลก ทีมบริหารเพียงแค่ สาม เดือน บริษัทก็สามารถค้าขายกับญี่ปุ่นจนสร้างรายได้ทะลุกว่าพันล้านภายในเวลาไม่นาน ทั้งนี้บริษัท ซี อี โอ อากิฟู้ดจำกัด ถือเป็นบริษัทผลิตน้ำมันรำข้าวดิบยักษ์ใหญ่อันดับที่ สาม ของไทย และอยู่ในอันดับที่ ห้า ของโลกเลยทีเดียว เป็นหนุ่มที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเปิดไปโซเชียลช่องทางไหน เป็นต้องเจอภาพคลิปของทิม พิธา หลังจากการชนะการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผลการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้พิธาขึ้นแท่นเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทยในทันที ต้องจับตามองกันต่อไปว่าพรรคก้าวไกลจะจับมือกับพรรคไหนเพื่อก่อตั้งรัฐบาลใหม่ หนุ่มทิมก็โดนขุดภาพและบทสัมภาษณ์เก่าๆออกมา ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตและเรื่องการศึกษาที่เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ไปศึกษาต่อที่ฮาร์วาร์ด รวมไปถึงด้านการทำงานก็ไม่ธรรมดา ล่าสุดก็โดนขุดไม่จบกับภาพถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารชื่อดังเมื่อหลายปีก่อนในมาดพ่อหนุ่มคีโอ บอกเลยว่าตอนนั้นฮอตมาก หลังภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไป มีเสียงชื่นชมมากมาย เรียกได้ว่าหล่อสุดๆไปเลยค่ะ